สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรขาลงในกรอบ แนะนำมี stop loss หากสูงกว่าแนวต้าน ไม่แนะนำให้ถือครองสถานะลองในเวลานี้ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยลงไปทดสอบจุดต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ จากแรงเทขายอย่างหนักของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ อีก สิบสามจุดสี่สอง ตันวานนี้ ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ตัน ประกอบกับตลาดมีแรงกดดันจากข่าวคืบหน้าของวัคซีน ทำให้ภาพรวมของตลาดทองคำเข้าสู่แนวโน้มขาลง ตามที่ได้วิเคราะห์ก่อนหน้านี้ และการเข้ารับตำแหน่งของนายไบเดนที่กำลังเริ่มขึ้น และนายทรัมป์ก็ต้องเริ่มทยอยยอมรับความพ่ายแพ้ ขณะที่หน่วยงานต่างๆมีการส่งมอบข้อมูลให้แก่นายไบเดน ขณะที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้ ได้แก่ ซี บี Consumer Confidence ออกมาแย่กว่าที่คาดลงจากเดิม สำหรับคืนนี้ต้องติดตามข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ Employment Claim ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น ขณะที่ Coop Durable Goods Order ที่คาดว่าจะออกมาแย่ลง ทางด้านนายไบเดนเองก็ยอมรับต่อสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐจากยอดติดลบงบดุลในระดับสูง จำเป็นต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่ม ในส่วนของดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อย โดยค่าบาทเงินบาทเองจะอยู่ไปที่ สามสิบจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ก่อนที่จะกลับมาแข็งค่าและแกว่งตัวในเช้านี้ที่ระดับ สามสิบจุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ